สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่องมหาศึกล้างพิภพ EP 53 จ้า
มหาศึกล้างพิภพ ต่อเนื่องกันเลย
ต่อเนื่องกันเลย
เพราะอยากรู้ว่ามัน
จริงจะเกิดอะไรขึ้น
เริ่มอะไรยังไงใหม่หรือเปล่า หรือว่าดำเนินไปในทิศทางไหนนะคะทุกคนน่าตื่นเต้น
แต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคนพิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า
Playlist Exclusive for Member จ้า
และยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณ WeTV ด้วยคร
ขอบัคุณค่ะ
บ ไปจ้า
ตอนที่53
เป็นภาพใหม่
กลับบ้าน
ถึงบ้านแล้วอุ๊ย ใครน่ะ
มี spy สายลับของอีพวกหลี่เย่าหรือเปล่า เขารู้สึกได้หรือเปล่า
อ๋อเขานี่ไง
อุ๊ย อยู่ๆก็มาโอ้ยอ๋อนาคีมาเฝ้าบ้านให้
ใช่
พวกเขาเป็นใคร
นาคี
ตื่นตูมไปเองนะพวกเขาเป็นหน่วยพิเศษมาคุ้มครองบ้านนาย
อย่ายืนอยู่เลยรีบเข้าบ้านไปเจอครอบครัวเถอะ
แม่
พ่อแม่เอาหัวผมกลับมาแล้ว
เสี่ยวเฟิง
แม่แม่เป็นอะไรพ่อเหรอครับ
ต้องมีวิธีรักษาสิ
พี่
เสี่ยวเฟิง
หลัวหงกัวคะยังขยับไม่ได้นะคะ
เอาหัวเกิดอะไรขึ้น รากทมิฬพันปีที่ให้ไว้ล่ะพ่อไม่ได้ดื่มเหรอ
อ๋อเขาเอารากทามินไปใช้หรือเปล่า
พ่อหลีเยา ตั้งแต่ 3 เดือนก่อน หลีเยาทำทุกวิธีเพื่อหาเรื่องเราผ่านทางพันธมิตร HR ถึงเขาไม่กล้าอยู่กับครอบครัวนักสู้ของขีดสุดตรงๆ
เขาเราเอาไอ้รากนั้นไปใช่ไหม
แต่ที่เขาทำ
ไปซื้อหุ้นนะ
โหดร้ายยิ่งกว่าฆ่าคน ผมไม่มีทางเลือก ต้องเอารากทมิฬพันปีไปแลกกับหุ้นของธนาคาร ไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นก็ใช้เส้นสายผ่านหลายมือเจ้าหน่วยงานพิเศษให้มาคุ้มครอง อ๋อ หัวหน้าเก่าจากทีมพ่อนาคีกับพี่ใหญ่จางเคอก็ที่งานของพวกเขาผลัดกันมาเฝ้าด้วยความเต็มใจหลีย่าไม่ยอมเลิกแก้แค้นเรา พ่อถูกรถชนตอนข้ามทางม้าลาย
โอ้ย
เฮ้ย
เห็นชัดว่าคนขับตั้งใจชน
เฮี้ยมาก
เยี่ยมมาก
หัว
ไอ้ชั่วเอ้ย
เชี่ยมาก
ตายแน่ มึงตายแน่
อุปกรณ์ช่วย เปิดใช้ระบบร่วมกับปราสาทเทพระบุตำแหน่งหลี่เย่ากับเมีย
ลายมาก
อีกตั้ง3 ชั่วโมง เครื่องบินส่วนตัวมาช้าเกินไป
ขออภัยคุณผู้หญิง
ไม่ทันค่ะ
ยานรบอัจฉริยะของตระกูลพอลินัสที่คุณเรียกใช้งานต้องบินมาจากยุโรปเท่านั้น
เย่าเรานั่งยานรบธรรมดาบินไปยุโรปไม่ได้เหรอ
บินระยะไกลยานธรรมดาอันตราย จะถูกสัตว์ประหลาดโจมตีได้ง่าย
มึงจะตายตอนนี้แหละค่ะ
แต่เวลาไม่คอยท่า
ที่นี่คือฐานทัพเมือง ผมไม่เชื่อว่าหลัวเฟิงจะกล้ามา
มึงคิดผิดแหละมาแน่
หลี่เย่า
เออ
มึงทำเขาโกรธมากด้วย ทำใครไม่ทำมาทำพ่อแม่
หลัวเฟิงตายซะเถอะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เออ เดี๋ยวได้รู้
ลุมนี่นา
โอ้ย
เฮ้ย โอ้ my god ปักมาปักกลับไม่โกง บ้านพังแน่
เออ เออ
เปียโนบิน
หลี่เย่า ไม่คิดว่าพวกแกจะกล้ายุ่งกับบ้านฉัน งั้นก็มาจบ ความแค้นของเราซะ
ไอ้สารเลว
ทำอะไรกับพ่อเขาไว้เดี๋ยวมึงรู้
เออ
หลี่เย่า ตามฉันไปสำนักขีดสุด
โอ้ย
ตายซะ
ระวัง
โอ้
มันเนี่ยแหละที่ต้องตาย
โง่เง่าเต่าตุน
งงเงาเตาตุ้น
เฮ้ย
จัดการมันค่ะ
เออ
คนชั่วมันอยู่มานานแล้วนี่
เออเอ อ
ซื้อมาได้จับแล้ว
หลัวเฟิงบังอาจนะ ถ้าแกฆ่าผัวฉัน ฉันจะพาคนหลายหมื่นคนในฐานทัพเมืองไปตายด้วย ฉันวางระเบิดหมายเลข T111 ไว้ด้านในและบริเวณโดยรอบของตึกใหญ่พันธมิตร HR ที่ฐานทัพเจียงหนานแล้ว เพียงแค่ฉันกดปุ่มนี้ บึ้ม คนหลายหมื่นก็จะถูกฝังไปกับพวกเรา
ตายละสิ แกฆ่าฉันไม่ได้
เดี๋ยวมันต้องมีวิธี
พลังจิตงั้นเหรอ อยากใช้ชีวิตคนมาเดิมพันกับความเร็วงั้นเหรอ ฉันวางระเบิดหมายเลข T111 ไว้ด้านในและบริเวณโดยรอบของตึกใหญ่พันธมิตร HR ที่ฐานทัพเจียงหนานแล้ว
ตายละสิ
เพียงแค่ฉันกดปุ่มนี้
แกฆ่าฉันไม่ได้
ฉันจะพาคนหลายหมื่นคนในฐานทัพเมืองไปตายด้วย
เยี่ยมได้ใจดี
หยุดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
ผู้ตรวจการจู
หน่วยเฝ้าระวังตรวจสอบพบว่ามีการต่อสู้กันที่นี่ อธิบายมา
เวลีน่าซ่อนระเบิดไว้รอบๆห้างสรรพสินค้าของ HR เป็นภัยคุกคามต่อพี่น้องประชาชน
หลัวเฟิงจะฆ่าสามีฉันโดยไม่สนกฎหมายฉันไม่มีทางเลือก
แต่พวกคุณพยายามทำร้ายเราก่อน
งั้นก็ปล่อยเราลากประชาชนมาตายด้วยแล้วกันหรือไม่ก็ให้หลัวเฟิงปล่อยสามีฉันคุณจะเลือกอะไรก็ว่ามา
เอ้า ทำร้ายประชาชนเนี่ยโดนจับไปก่อนเลย
เออ
หลัวเฟิง กฎของปราสาทเทพใช้สารเตี้ยฆ่านักสู้มีโทษตาย นั่นเป็นการใช้ชีวิตนายแลกกับชีวิตหลี่เย่า แล้วยังพ่วงชีวิตผู้บริสุทธิ์เข้าไปอีก มันคุ้มเหรอ
เกลียดมันวะ
เออ
ใช่ ไม่คุ้มจริงๆ
โย่คุณเป็นไงบ้าง
หลี่เย่าเวนีน่าพวกคุณถูกต้องสงสัยว่าใช้ชีวิตของประชาชนมาข่มขู่ผู้อื่นต้องส่งตัวไปทำการสอบสวน
อืม
และกำจัดระเบิดที่ติดตั้งเอาไว้ในทันทีกำจัดให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่ลูกเดียว ไม่งั้นไม่ใช่แค่พวกคุณแต่ตระกูลพอลินัสทั้งหมดจะถูกลงโทษตามกฎหมาย กฎของปราสาทเทพห้ามนายได้ ก็ทวงความเป็นธรรมให้ได้เช่นกัน ถ้าอยากกล่าวหาว่าพวกเขาทำร้าย ก็รีบไปรวบรวมหลักฐาน ส่งพวกเขาให้กฎหมายจัดการ
กฎหมายมันช้านะวันนี้ เราต้องจัดการเลย แล้วเฟิงคือแบบโกรธแทนพ่อ
เวลีน่า ผมประเมินคุณต่ำไปจริงๆ
เหมือนเวลีน่าใช้สมองมากกว่า
ใช่
ถ้าเย่าอยู่คนเดียวคือเย่าตาย
เอาหัว นายขอให้หน่วยงานไหนมาปกป้องพ่อกับแม่
เพื่อนปะ
เอาเหวิน
ใช่
<laughs> มา
ได้ มา ก็ตามนั้นแหละ พอได้เป็นนักสู้ฉันเรียนจบมาก็ทำงานที่หน่วยความมั่นคงต่อมาหัวก็มาขอให้ช่วย
โชคดีที่มีนายอยู่เรื่องที่หลี่เย่ากับเมียก่อเหตุมีหลักฐานใช่ไหม
ตอนที่เราปกป้องคุณลุงกับคุณป้า พวกท่านถูกคนคุกคามจริงๆ ทำกันเป็นองค์กรและวางแผนการเก็บหลักฐานทำไม่ยาก ฉันได้ภาพจากกล้องวงจรปิด จากการค้นหาตามที่ต่างๆจนทั่วและตามเบาะแสต่างๆที่เอาหัวให้มา
บ้ามากเลยอ่ะ
นอกจากการทำร้ายร่างกาย
มาตีเขาเนี่ย
เออ
ยังมีการก่นด่ากันทะเลาะกับเพื่อนบ้าน คิดว่าเป็นการพยายามทำให้เกิดความเครียดสะสม
ใช้วิธีชั่วช้านะ ถ้าไม่มีนายกับอาหัวพ่อแม่ฉันคงลำบาก มีหลักฐานที่ชี้ตัวหลี่เย่ากับเวลีน่าไหม
มี ร่องรอยการทำผิดของสองผัวเมีย อยู่ในกำมือเราหมดแล้ว
โชคดีที่มีหลักฐาน
ตอนนั้น ที่หลี่เย่ากับเมียตั้งค่าหัวฉันไว้สูงลิ่วฉันต้องคอยระวัง แต่ว่าตอนนี้พวกเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ฉันแล้ว สิ่งที่จะเป็นภัยคุกคามต่อฉันได้ จะเป็นอะไรกัน การมีอยู่ของซากอารยธรรม แปลว่ามีเผ่าพันธุ์ในอวกาศสามารถมาเยือนโลกได้ ถ้ามีเผ่าพันธุ์อื่นมาเยือนโลก ดีร้ายไม่อาจรู้ อย่างที่หัวหน้าใหญ่บอก ฉันจะเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดให้ได้ก่อน งั้นฉันก็ควรฉวยโอกาสตอนนี้ บรรลุเคล็ดลับวิชาของมนุษย์ดิจิตอลให้ได้
อัจฉริยะเท่านั้นที่แสดงอานุภาพของกระสวยป่าโหลหมิงได้ ฮูเหยียนป๋อ
กระสวยมี3รูปแบบใหญ่กับขอบเขต9ระดับ ทุกๆรูปแบบจะมีขอบเขต3ระดับและทุกรูปแบบแบ่งย่อยออกได้เป็นรูปแบบโจมตีรูปแบบป้องกันรูปแบบเหาะเหิน3รูปแบบนี้ ผู้อาวุโสฮูเหยียนป๋อคนนี้ทดลองการเปลี่ยนรูปแบบออกมาได้เยอะจริงๆ ตอนนี้ฉันจะลองฝึกระดับที่หนึ่งก่อน
เออ อืม
รวมร่างสว่านทะลวงเขา
อืม
ทะลวง
นักอ่านจิตที่เป็นสุดยอดเทพสงครามขั้นสูง อานุภาพของมีดบินแต่ละเล่ม ปกติจะจำกัดอยู่ที่ 5.2 ถึง 5.6 แสนกิโลกรัม เขาควบคุมได้ 16 เล่ม งั้นอานุภาพทั้งสิ้นน่าจะอยู่ระหว่าง 8 ถึง 9 ล้านกิโลกรัม
เข้าถึงมาตรฐานระดับเหนือเทพสงครามแล้วพวกท่าน ผมมีข้อเสนอ
อะไรอ่ะ ก็จบ
สุยซินสายเรียกเข้า
ไม่ได้เจอเลย
ฉันถึงแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
หน้าบ้านนายนะ
ยังไม่ได้เจออยู่คนเดียว
สุยซิง
หลัวเฟิง
ขอโทษนะ ฉันขอโทษจริง
หลัวเฟิง นายสัญญานะ ว่าต่อไปจะไม่ทำเรื่องอันตรายอีก นายต้องบอกความจริงฉัน
ๆ ต่อไปฉันจะบอกเธอนะ เมื่อก่อนฉันไม่อยากให้เธอเป็นห่วง
แต่ฉันอยากเป็นห่วงนาย
อืมนะ
สิ่งที่ฉันกลัวที่สุด คือนายไม่บอกอะไรฉันเลย
ฉันสัญญา
โดนจับ มันแค้นอะ
ปลายศตวรรษก่อนเพื่อรับมือกับสัตว์ประหลาดที่ทะลักขึ้นมา มนุษย์ได้สร้างป้อมปราการที่สูงเสียดฟ้า เมืองตั้งตระหง่าน มนุษย์อยู่ร่วมกันที่ชั้นบนของเมืองตั้งตระหง่าน ดิ้นรนเอาชีวิตรอดเหมือนมดปลวก แต่เมื่อสัตว์ประหลาดบินได้โผล่มา ความพยายามทั้งหมดก็กลับสูญเปล่า เมืองตั้งตระหง่านกลายเป็นซากปรักหักพัง อยู่ใต้คลื่นสัตว์ประหลาด
คำถาม ถ้ามีวันหนึ่งอวกาศถูกน้ำทะเลท่วม ดาวดวงใดจะลอยบนผิวน้ำได้ คำตอบดาวเสาร์เพราะความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ
คุณช่วยอะไรหน่อยได้ไหม
ดาวอื่นจม
ช่วย
เออ <laughs> จบแล้วค่ะทุกคน
จบแล้วค่ะ
ก็ได้กลับมาเจอครอบครัวแต่ว่าความที่อีบ้านพอลีนัทมันทำเอาไว้ก็เยอะแยะมากมายอ่ะทุกคน
เฮี้ยมาก วางแผนขับรถชนพ่อ
อุบาทมากคือตอนแรกนึกว่าพ่อป่วย
ดักตบแม่
ใช่แต่คือโดนรถชนแล้วคือเขาขยับตัวไม่ได้
เออ อีบ้า
คือแบบมึงเป็นบ้าอะไรเอ่ยคือแบบเหมือนทำหลัวเฟิงไม่ได้ก็คือ
ไปทำครอบครัวแทน
อาศัยแบบจังหวะที่หลัวเฟิงไม่อยู่อ่ะแบบมาทำร้ายร่างกายแบบครอบครัวเขาแล้ว คือมันก็ไม่ผิดที่หลัวเฟิงจะโกรธมากๆอ่ะเนาะเพราะว่าแบบเขารักพ่อแม่แล้วก็น้องเขามากๆแบบหวังว่าอยากให้ครอบครัวเขามีชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะ
ใช่ ที่สุดอะ ใช่เขาฝึกฝนพยายามจ่นเขามีชีวิตที่ดีขึ้นมาแล้วอะแต่ว่าอีนี่มาอะไรก็ไม่รู้
ใช มันควรตายเอาจริงๆแล้วแต่ว่ามันก็มีกฎหมายอ่ะมันก็มีกฎหมาย
ใช่ กฎหมาย
แต่ก็เกือบและเกือบตายแหละถ้าสมมติว่าอีเมียมันไม่พูดขึ้นมาก่อนว่าจะไปทำร้ายคนบริสุทธิ์ตายแน่นอนอ่ะ
จริง จริง
เหนื่อยใจกับมันจริง
หมั่นไส้
แล้วหน้าตอนจบก็คือมึงยังไม่เลิกนะมึงยังไม่สำนึกใช่
ยังไม่สำนึกยังไม่แบบ
<laughs> มึงจะต้องแบบเหมือนมันแบบมันบอกกูจะอยู่อย่างเงี้ย
เออ
แบบมันจะต้องแบบอยู่เป็นหนามยอก พระเอกเราไปอีกนานแสนนาน
จริง
นะทุกคนคือแบบเป็นตัวร้ายที่แบบ ดูมาแล้วหงุดหงิดมากที่สุดเลยอีหลี่เยา
มันหลีหม่งมาก
<laughs> หงุดหงิดเมียก็คือแบบโอ๊ย
เออ
ช่วยกันดีนักคือแบบมึงช่วยนำพากันไปถึงสิ่งดีๆหน่อยได้ไหม คือแบบทำแต่ละเรื่องแต่ละราวนะ แต่ก็คือนั่นแหละตอนนี้ก็เอาจริงๆถ้าจะสู้อ่ะหลัวเฟิงก็คือชนะแหละ
สู้ได้
เพราะว่าตอนนี้คือแบบหลี่เย่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนางอีกต่อไปแล้วอ่ะ
คนละชั้น
เออ เนาะตอนนี้คือพระเอกเราแบบเก่งมากเก่งมากจริงๆ ไปถึงระดับไหนระดับไหนแหละ
จริง
ของรางวัลเอยใดอีกเยอะแยะมากมาย
แล้วตอนนี้ก็เหมือนจะไปทำอะไรหลายอย่างมาก
ใช่ต้องฝึกเคล็ดวิชา แล้วก็มีอะไรอีกหลายอย่างที่ดูแล้วหลัวเฟิงจะต้องเผชิญหน้าอีก่
ใช
มากมายแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องที่ยากด้วย
มากมาย จริง
ตอนนี้ก็คือต้องรีบเก่งให้โดยไวแล้วก็อยากดูเหมือนกันว่ากฎหมายจะทำอะไรอีหลี่เยาได้
ใช่
เพราะว่ามีหลักฐานทุกอย่าง
จริง
มันต้องสมควรได้รับ
มันต้องได้รับโทษเท่านั้น
โทษ แบบสะสม สุดๆนะทุกคน ก็เดี๋ยวมารอดูกันต่อใน EP หน้าว่า หลัวเฟิงต้องเจอกับอะไรบ้างนะทุกคน่เส้นทางของหลัวเฟิงมันดู
ใช
ยากมากๆไม่ราบรื่นเลย
ยาก
แล้วก็เส้นเรื่องของความรักก็คือดูแล้วมันจะแบบ คือเขารักกันดีนะ แต่ว่าอุปสรรคของ
มันเยอะเหลือเกิน
ภารกิจของหลัวเฟิงมันเยอะ เกินที่จะแบบมานั่งอยู่กับคนรักอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็มาร่วมรอลุ้นและให้กำลังใจหลัวเฟิงไปด้วยกันนะจ๊ะ
ใช่ครับ วันนี้พวกเราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีคร
บ๊ายับาย
บ